สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทักษะการ Warm up และการ Cool down ในการเล่นกีฬาครับ โดยเราจะเริ่มจากหัวข้อแรกเลยนะครับ ก็คือการ Warm up ว่าการ Warm up เนี่ยคืออะไร แล้วก็มีการ Warm up แบบใดบ้าง แล้วก็ตัวอย่างการ Warm up แต่ละประเภทครับ
การ Warm up คือการเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา โดยช่วยเพิ่มอุณหภูมิของร่างกาย กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต และลดความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ นอกจากนี้ยังช่วยปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้เข้าสู่โหมดการออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ การ Warm up สามารถแบ่งออกเป็น 2 วิธีหลักๆ ได้แก่ Dynamic Warm up และ Static Warm up Dynamic Warm up Dynamic Warm up คือการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อและข้อต่อให้พร้อมใช้งาน เป็นวิธีที่แนะนำมากที่สุดในการ Warm up การวอร์มแบบนี้จะเหมาะกับกีฬาเกือบทุกชนิด Static Warm up Static Warm up คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบอยู่กับที่และค้างท่า โดยในการ Warm up แบบนี้มักจะไม่นิยมใช้ แต่จะใช้ในกีฬาที่เน้นความยืดหยุ่น เช่น ยิมนาสติก โยคะ บัลเล่ต์
ครับ วันนี้เราก็ได้น้องๆจากทีมฟุตบอลม่วงคัน FC ครับ เพื่อมาเป็นตัวอย่างในการ Warm up ครับอยากให้น้องๆแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อภูมิครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโอมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปันครับ
ครับ แล้วก็เราไปดูตัวอย่างการ Warm up กันได้เลยครับ
Dynamic Warm up Static Warm up หัวข้อที่ 2 การ Cool down
การ Cool down Cool down คือกระบวนการที่ช่วยให้ร่างกายค่อยๆ กลับสู่สภาวะปกติหลังจากการออกกำลังกายอย่างหนัก การ Cool down ที่เหมาะสมจะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ลดความเสี่ยงของอาการบาดเจ็บ และเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายครั้งต่อไป การ Cool down ที่ดีควรประกอบด้วย 2 ขั้นตอนหลัก ได้แก่ 1. การออกกำลังกายเบาๆ Light Exercise เป็นการลดความหนักของการออกกำลังกายลงอย่างค่อยๆ เป็นค่อยไป 2. การยืดเหยียดแบบ Static Stretching ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ลดอาการตึง และเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อ
ตัวอย่างการ Cool down